แถวลพบุรีนะฮะมีคนขับรถกระบะคันหนึ่งขับมาตามถนนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรอยู่ที่พื้นถนนนะจะเป็นสุนัข หรือจะเป็นคนหรือจะอะไรยังไงไม่รู้แต่เอาเป็นว่ามันเบรกไม่ทันแล้ว พอเบรกไม่ทันก็เหยียบเข้าไปแล้วก็ลากไปด้วย ไกลประมาณ300 เมตรได้ หยุดรถได้ลงมาดูโอ้โหแทบช็อกฮะ คนครับ นี่ฮะตายคาล้อรถเลยฮะ ชื่อนายสิริชัยน้ำส้มอายุ22 ปีนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นถนนสุรนารายณ์นะครับหลักกม.ที่ 23 ถึง 24 ในพื้นที่อำเภอโคกสำโรงนะฮะที่จังหวัดลพบุรีค่ำเมื่อวานนี้ โอ้โห รถกระบะโตโยต้าสีขาวนะครับที่ต่อเติมดัดแปลงเป็นรถเทรลเลอร์ใช้ลากจูงนะฮะ คันนี้นะครับใต้ท้องรถมีร่างของนายสิริชัยน้ำส้ม เสียชีวิตอยู่ในสภาพแหลกเหลวแล้วนะ ติดคาอยู่กับ ท้องรถเนี่ยฮะ ห่างจากรถกระบะคันนี้ไป300 เมตรมีจักรยานยนต์คันหนึ่งนะฮะล้มคว่ำอยู่ข้างทาง ฮอนด้าสีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ที่ล้อหน้ามีร่องรอยการชนจนพังยุบแล้วก็ยางแตกด้วย ทีนี้คนขับกระบะเนี่ยบอกว่าขับรถออกมาจากอำเภอโคกสำโรงนะฮะคนขับกระบะชื่อนายอานนท์นะครับกำลังจะไปตำบลวังเพลิงมาถึงจุดเกิดเหตุเขาเห็นบนถนนไม่แน่ใจว่าเป็นสุนัข หรือว่าเป็นคนนอนแน่นิ่งอยู่บนถนน แต่ตอนนั้นเบรกไม่ทันแล้วนะหักหลบก็ไม่ได้ ก็ขับทับไปแล้วก็ ลาก สิ่งนั้นไปอีกประมาณ300 เมตรกว่าจะหยุดรถได้ พอจอดรถลงมาดูเนี่ยตกใจเลยนะฮะเพราะสิ่งที่ลากมา เป็นคนนะครับ ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะครับ ทีนี้คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นคนขับกระบะบอกว่าเจอบนถนนแล้วใช่ไหมเขานอนอยู่แล้วมันมีจักรยานยนต์คันหนึ่งที่คว่ำอยู่ข้างถนนนะฮะสภาพแบบข้างหน้าเนี่ยพังเพิงหมดเนี่ยนะฮะ ตำรวจพบยางอะไหล่รถยนต์นะฮะตกอยู่กับ ใกล้ๆรถจักรยานยนต์ของผู้ตายฮะ ซึ่งยางอะไหล่เนี่ยมีร่องรอยการถูกชน ก็เหมือนกับรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย ที่มีร่องรอยการชนที่ด้านหน้านี่ ก็เลยสันนิษฐานว่า นายสิริชัยเนี่ยเมื่อวานนี้ตอนค่ำๆ คงขี่จักรยานยนต์มาตามเส้นทางตรงนี้แล้วไปชนกับยางอะไหล่ที่ตกอยู่บนถนน จนกระเด็นตกจากรถจักรยานยนต์ น่าจะไปนอนสลบแน่นิ่งอยู่บนพื้นถนน แล้วรถกระบะของนายอานนท์ก็ขับมาพอดี ก็เบรกไม่ทันก็เลยลากล่างเข้ามาแล้วเขาก็เสียชีวิตนะฮะ มีญาติพี่น้องทราบข่าวมาดูก็ ร้องไห้แล้วครับ เดี๋ยวรอการสันนิษฐานการตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปนะครับเกี่ยวเรื่องของสาเหตุครับ